เชิญค่ะ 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 ทุกคน ทำไม เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แม่นมจำได้เลยว่าช่วงที่สมัยบอยกับซอเพิ่นจีบกันใหม่ๆอ่ะ บอยกับซอเพิ่นจีบกันใหม่ๆ เพื่อนให้พี่พามาขับซออยู่นี่ล่ะ
เนี่ย
ขับ BM มาตอนนั้นจำได้ ตอนนั้นขับ BM มารับที่ร้านนี่แหละตำนานคนอีสาน นะคะ เสร็จงานแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่แต่ว่าวันไหนที่ซ้อวิ่งสองงานก็อาจจะแบบไม่ได้เซลฟี่กับแฟนคลับพี่ๆแม่ๆนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่มีเวลาก็จะได้ถ่ายรูปแล้วก็เซลฟี่กับพี่ๆแม่ๆแฟนคลับที่มาให้กำลังใจแบบนี้ทุกๆวันค่ะหรือบางครั้งก็อาจจะมีแบบว่าช่วงที่ซ้อไม่สบายอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอันนี้ก็ต้องขอโทษแฟนคลับที่มารอถ่ายรูปนะคะไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมถ้าซอแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงซอก็ มาถ่ายรูปกับแฟนคลับพี่ๆแม่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะบ้านฮัก AB แฟนคลับ หลายๆคนติดตามตลอดเลยบางครั้ง รอบไหนที่มี บอยแอนหมอลำใจเกินร้อยมา on tour แล้วก็แอนอรดีไปรับเชิญ ก็จะแบบว่า วิ่งสองงานแฟนคลับก็วิ่งสองงานซอก็วิ่งสองงานอันนี้น่ารักมากนะคะ
ใช่ ตามมาเด้
น่ารักสุดๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ